เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับผมเอาละครับคลิปนี้นะฮะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาวิ่งดินกันนะครับผมคลิปนี้นะฮะพามาเล่นฟูโซนะครับนี่เลย ฟูโซกำนันปีชานะครับผม ไล่โกมินนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้มาวิ่งกับวิกเตอร์นะครับก็เดี๋ยวเราเอาดินไปส่งในบ้านกันเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเสี่ยปาล์มจะพาไปขึ้นดินใน ไร่นะครับผมไปขุดดินในไร่นะฮะ
โอ้ทำไมรถพี่ไม่สวยจังอ่ะ
อ๋อธรรมดาครับผมมันอยู่ที่คนขับนะฮะ
เออ
ใช่ใช่มันอยู่ที่คนขับ นี่วันนี้มาอยู่กับ แมปใหม่นะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับหลังจากที่แบบ
แบบใหม่ที่เราเคยเล่นไปแล้ว
ไม่หลังจากที่เราเล่นแบบแมปเดิมๆไง แมปใหม่ที่เราเคยเล่นกันแล้วนะครับเมื่อหลายปีที่แล้ว <laughs> เฮ้ยปาล์มอย่าพูดดังเดี๋ยวเขาได้ยิน อันนี้ทางเข้าไร่นะฮะเสี่ยปาล์มเขาแบบว่าสรรหาแบบหน้างานมาขุด นี่เป็นไงขึ้นก่อนด้วยเป็นไง ไม่เฮ่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
มา เดี๋ยวคลิปนี้เรารับ2หน้าที่ด้วยนะขับรถไถแล้วก็10ล้อ เสี่ยปาล์มก็เหมือนเดิมครับ แมคโครกับ10ล้ออีกเช่นเดิมเช่นเคย
ใช่ครับไม่มีคนขับใหม่ครับ
<laughs> เอาตอนไหนครับลูกพี่ จัดไปครับจัดไป ปาล์มพามขุดนั่นไร่ของใครก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ๆเอาแมคโครมาลงแล้วก็ขุดเลยนะครับ สุดจริงๆเดี๋ยวอันนี้ต้นอะไรวะไอ้ปาล์ม
ใช่ครับไม่รู้ได้ใครอ่ะไม่รู้สวนใครอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันครับ
ต้นอะไรวะโอ้ไม่ใช่ต้นอันนั้นนี่หว่า ตกใจหมด แต่ดูไกลๆมันก็คล้ายอยู่นะ ไม่ว่าต้นกันต้นกัน
ใครเลย ใครต้นไหน
ต้นกัน
กันไหน ฮะ
<laughs> ต้นกันนั่นแหละ
อ๋อ พี่แม่เขาทุกวันเลย
ได้มาจากเสี่ยปาล์มเมื่อกี้นี่
ได้มาจากพี่เกมอีกทีนึง
เอาเหรอ ตกคุณน้อยเกมอีกแล้วเหรอ
คิดถึงไง
เต็มแล้วมั้งพอแล้วพอแล้ว ใส่เยอะไม่ดีนะฮะ
ขอรถได้ด้วยครับ
อะไรนะไม่ได้ยินเลย เอา <laughs> เดี๋ยวไปถอยให้ครับ เดี๋ยวเสี่ยปาล์มร้องอีก โอ้รถติดรถติด ดึงหน่อยครับแมคโครดึงหน่อย ถอยไม่ขึ้นแล้วนี่
ได้แล้วครับ
ถอย
ได้แล้วได้แล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ขึ้น
พอแล้วพอแล้ว
เอาพอแล้วเหรอ ไปเดี๋ยวพาเอาไปเท เดี๋ยวพี่ดันอันนี้รอเดี๋ยวพี่ดัน
เสียงวีดโคตรดังอ่ะ
ดันดินรอ
โอเคครับ
ไปครับผมฟูโซวันนี้มากับรถเก่านะฮะ รถก็เก่าคนก็แก่นะฮะเจ้าของก็แก่ด้วยนะทุกคนนะ เจ้าของรถ
เพิ่ง18ครับวันนี้เพิ่ง18ครับ
เอาเหรอใช่เหรอ
มันเกิดผมนะทุกคนนะ
นี่เป็นไง
โอนเป็นของขวัญได้นะ
<laughs>
<laughs> พี่ไม้อยู่ไหนแล้ว
อยู่หน้าบ้านแล้วครับกำลังจะถอยเข้าไปเท ทางก็เล็กมากเลยนะฮะทางเข้าประตู โอ้โหเป็นไง ต้องถอยโยกโอ้ชิบหายแล้วขูดประตูบ้านไปแล้ว โทษทีปาล์มรถเองเป็นรอยแล้วว่ะ
โอ้
เอ้ยบ่อนี่ว่ะ เอาเกือบ
แล้วไปทำไมฝั่งนั้นอ่ะ
ทางอันนี้คือทางถอยเข้านะ มันก็จะแบบทางเข้าก็แบบขี้เหร่ขี้เหร่นิดนึงนะฮะ เหมือนเสียปาล์มนะฮะ
ฮะ
ฮะ
โทษทีครับแต่ผม
อะไรนะ
ดูดีครับ
อ๋อ
ผมไม่ขี้เหร่ครับโทษทีครับ
อ๋อ หลังบ้านเลยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับ
โอเคเอ้ย10 ล้อเข้าได้เฉยเลย จริงๆงานแบบนี้น่าจะเอา6 ล้อเข้ามา ได้ง่ายกว่า แต่เสียปาล์มแบบเขาไม่ชอบไงเขาแบบเขาชอบแบบอะไรที่มันยากๆอะไรเงี้ยไม่เอารถพ่วงเข้าก็บนแล้วนะทุกคนนะ
แต่เรา 10 ล้อไง ใช่ ตอนนี้ว่าอยากรถพ่วงมานะ แต่มันยากเกินความสามารถ
นี่ยากเกินความสามารถ โอ้รถติดด้วยอ่ะ ทางเข้าแบบเล็กมากเลยปาล์มแคบมาก ต้องโยกรถ2 รอบอ่ะ
แล้วก็ชนมั่วหมดเลยนะทุกคนนะ
ยังไม่ได้ชนเลย
ผมเห็นปึ๊กตรงเนี้ยไอ้ตรงสีเขียวเนี่ย
เอ็งบินไปดูตอนไหนเนี่ยถามจริง
เมื่อกี้อ่ะ
ใช่เหรอ <laughs> ไปจิ้มเอารถไถแล้วเมื่อกี้นี่ มาเดี๋ยวเอารถไถเข้าไปแจมสักหน่อย
รถไถจะเข้าก่อนไหมครับ
ไม่รถไถมีทางเข้าอยู่ เอาชนนั่นน่ะชนนั่นน่ะชนกำแพงเอาชนอีกแล้วชนอีกแล้ว
เพราะคุณกว้างเกินอ่ะ เข้าไม่ได้พี่ไหม
โอ้ขูดเอาแล้วเรียบร้อยครับ ไม่น่าเกินความสามารถหรอกนะ เข้าได้หรือเปล่านะ เรียบร้อยครับ รั้วพังไปแล้วนะฮะรั้วไม้ไผ่ รถก็คันใหญ่ๆโอ้รอบหน้าเอา6ล้อมานะเสียปาล์ม
เอาหกล้อมาก็บางคุณกว้างเหมือนเดิม ติดอะไรวะ
ติดแรงครับติดแรง นี่เดี๋ยวรถไถเข้าทางนี้ เอ้ยไม่ต้องดันมา มันต้องดันมาฝั่งไหนวะ มันต้องมาเอ้ยมันต้องดันมาฝั่งนี้ใช่ไหม โอ้ดันง่ายมากเลย พี่รู้แล้วไอ้รถไถมันไม่มีแรงเพราะอะไรปาล์มไอ้เพราะไอ้อันดำๆที่อยู่ตรงล้ออ่ะ
นั่นแหละก็ผมบอกอยู่ <laughs> มันหนัก
ถอยมาอีกถอยมาอีก มาเลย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  เดี๋ยวลงมาดูท้ายให้เสียปาล์มก่อนเขากำลังแบบมือใหม่
โอ้ยก ระจนถูพื้นมาแล้ว
เขากำลังแบบมือใหม่หัดขับนะฮะ เอาติด
ใช่ไหมแล้วมันลอยช่วยหน่อย
เอาติดเอาติด <laughs> วันนี้เดี๋ยวเราถ่ายร้านให้มา เพื่อความสมมติ
บางฝุ่น มันขยับเองมันเลยติด
อ๋อบางคนมันขยับด้วยอ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อโดนแล้วโดนแล้ว
อ๋อนั่นแหละ อ๋อมันติดแล้วนะเมื่อกี้ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ดันไม่ไปเลย โหปาล์มดันดีมากเลยตั้งแต่ไอ้ถอดไอ้เหล็กดำๆอยู่ตรงล้อ ตั้งแต่ถอดออกนี่คือแบบ ดันโคตรดีอะว่าอยู่รถไถมันติดอะไรวะมันดันไม่ไป ติดเหล็ก นี่วันนี้พามาทำการแสดงหลังบ้าน เสียปาล์มไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวเราสิบล้อไปใส่ดินสักเที่ยวนะฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวดันเคลียร์พื้นที่ก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามาไม่มีที่เท
พี่ไม่จะขึ้นก่อนไหมพี่ไม่
แป๊บนึงพี่ เปิดทางก่อนตอนนี้
ขับรถไถอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวปาล์มขึ้นก่อนเลยก็ได้
โอเค
เปิดทางอยู่ครับตอนนี้เปิดทางอยู่ โอ้เละมากเลย พอได้อยู่ โอเค
พี่ไม่ว่ามาทำไมครับ
อะไร เห็นด้วยเหรอเมื่อกี้
ว่ามาทำไม
<laughs> เห็นด้วยเหรอ
<laughs> เห็น เปิดไฟด้วยนะ
ไปไปไป กำลังไป อุ้ยชนชิบหายแล้ว ลืมว่าขับเลนขวา
มายังครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้เลี้ยวตรงนี้ต้องตีวงด้วยนะนี่
รถกระบะไปเอ๊ะรถเก๋ง ขยับรถออกมาเนี่ย มาตาบุกิเลยครับ ไม่รู้เขาไปทำอะไรรถผมอีกนะทุกคนนะ
โอ้มีอะไรให้ทำอ่ะปาล์ม
อ๋อ
โอ้รถคันนี้ไม่มีอะไรให้ทำเลยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เต็มนะนี่ เขาจะถ่ายรูปนะทุกคนนะผมรู้
อะไรไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้ถ่าย อ๋อบางฝุ่นขยับด้วยนี่หว่าคันนี้ นะปาล์มนะบางฝุ่นขยับด้วยนะ
ใช่ครับ มันธรรมดาเลยผมว่าบางคนขยับ ไปครับไปครับ
<laughs> กำลังมันเลย อุ้ยโทษทีครับโทษที เอ้ยรถปูนมา รถเสียปามีควันดำด้วยนะทุกคนนะ อะจ๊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 ะ <laughs> ชิบหายแล้ว เกือบแล้วชิบหายแล้ว
เอาดิมามามา
<laughs> ได้อยู่นะ โอ้มันได้เปรียบอ่ะมันมีบางคนขยับ ชิบหายละชิบหายละ โอ้ไม่สู้อ่ะ รถเราคันเล็กกว่าเว้ย มันไม่ยอมด้วยนะมันไม่ยอมด้วยนะ
<laughs>
<laughs> เชี่ยมากเลย โอ้ โอ้ไม่มีการยอมด้วยอ่ะดูดิ
เลย ไปไหนอะ
เลยเหมือนกัน <laughs> ไม่มันชนทิ้งชนขว้างเลยว่ะ เฮ้อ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  เฮ้อติดติดโอ้ติดติด ไหวเปล่า
ご注意ください。バックします。ご注意ください。車が動きます。ご注意ください。
ไอ้ปาล์ม ว่าแล้วมันต้องมาแบบนี้ ได้ได้ได้เสียปาล์มได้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 
<laughs>
ดูเสียปาล์มนะดูเอานะดูเอา ชิบหายละ
ทำไมเล่นพี่ไม่เล่นมันสมจริงเลย
ชิบหาย เอาได้ครับผมยอมรับก็ได้ ไอ้ปาล์มมาเล่นทิมเอาแบบหน้าทิมเลย
แต่พี่ไม่เลยขับลงไปก่อนนะผมเห็นอ่ะ
<laughs> เอาใช่เหรอ
<laughs>
พี่มาสองรอบพี่เลยทุกรอบเลย
ชนทุกรอบด้วยครับตรงนี้
<laughs>
บางคนก็ไม่กว้างนะ อันนี้ก็จะไปถ่ายรูปนะทุกคนนะที่ถอยไว้เนี่ย
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ไม่จะไปเทอะไรนะ
<laughs> เออได้แล้วเนี่ย
<laughs>
ได้แล้วได้แล้ว โอเค
เฮ้ย
ไม่ดันละเดี๋ยวค่อยมาดันดีกว่า
โอเคครับ ไปครับทุกคน